สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี
สู่คู่สู่คน มื้อนี้กับวันที่สิบแปดเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งรัฐบาลปู่ต้องวัดปู่ขุนต้องวัดพี่น้อง รอบที่แล้ว ก็เขาลุดไปพี่น้องรอบที่แล้วไปเขาอยู่
สุดพญานาคสองแปด แต่ว่ายังบ่ทันเอามาโซ่พี่น้องเนาะ สุดตองวัดบ่เขามีเขาอยู่สุดหนึ่งแตกผลแม้ว่ามันเขาไม่แตกสองแปด ก็จะเบิ่งละลาพุ่นละพี่น้องเนาะ วันนี้กะวันที่สิบแปดแล้ว หน้าตองวัดก่อนกันก่อน ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งตองวัด
กัน ตองวัดวันที่ หนึ่ง กันยาบัดนี้พี่น้องเดือนกันยาแล้วเด้อพี่น้องเดือนใหม่แล้ว รอบที่แล้วกะ
รัฐบาลปู่ขุนกะ เลขวิน
เลขวิ่งกะ ลุดไปพี่น้อง วิ่งเลขเขาตะซีเลขหกตัวมีตะซี เลขวิ่งก็มีศูนย์สองสาม สี่ห้าเจ็ด มีสี่ตัวเดียว เลขก็มาออก เลขก็ออก ยังว่ารัฐบาล รอบที่ผ่านมา
ศูนย์ สี่ก็บ่มีนะพี่น้อง มีหกมีห้าก็เจ็ดอยู่ เดี๋ยวออกศูนย์เก้าห้า แปดหกเจ็ดพี่น้องถือเขาตะเจ็ดกับห้าพี่น้องเนาะ เลขวินมันจะเจ็ดกับห้า วันนี้กะ มาต้องวัดพี่น้องสิมีตัวใดกะ เบิ่งซุ่มเก่าสะก่อนที่ผ่านมากันเนาะพี่น้องมีจังไดแน่มันคือหลุดไปหลายแท้ ก็มี จับคู่ เลขวิ่งก็มีเลขวิ่งก็มีหากับศูนย์เด่นหาล่องศูนย์พี่น้อง เลขวิจับคู่ก็มี
สองห้า สามสี่สามเจ็ด ห้าศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดสี่ วิ่งก็มา ไอ้สามตัวก็มา
เจ็ดห้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์สามห้าศูนย์ ลดพี่น้อง เลยเนาะพี่น้องเนาะเอาไม้พี่น้องแก้มือแก้มือ แต่ว่าเขา สูตรของปู่ขุนก็เขาอยู่สูตรหนึ่งอยู่ดอกแต่ว่า ต้องหวดบ่เขาเนาะพี่น้องเนาะ ต้องหวดนี่ตัวสำคัญคือบ่เขา เอาไม้พี่น้องแก้มือมือนี่ ของงวดต้องหวดวันที่หนึ่งกันยาแล้วพี่น้องเดือนใหม่แล้ว อ่ะมาเบิ่งกันได้อพี่น้องเด้อมาเชียร์กันพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกคู่ทุกคนผู้ติดตาม พ่อใหญ่แม่ใหญ่อ้ายน้องทุกคู่ทุกคนผู้ติดตามมาเบิ่งรัฐบาล ต้องหวดแล้วพี่น้อง เหล็กเคียงเหล็กวินลง
ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดาก็ต้องลงเหล็กเคียงเหล็กวินให้พี่น้องจับเอาเองกันน้ำ มาเทียบ ผู้จับบ่มักกะเอานี่นี่แหละไปจับเอากันพี่น้อง บนล่าง
บนล่าง เลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลักก็มี หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด วิ่ง วิ่ง หนึ่ง
ตัวเดียวพี่น้อง ตัววิ่งหลายตัวแล้ว หนึ่งตัวเดียว หนึ่ง กลมหนึ่ง ลูดหนึ่ง
วิ่ง จับคู่พี่น้องบ้านนี่ จับคู่ หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าแปด สามตัว สามตัว ห้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งสี่ เจ็ด หนึ่งหก สี่หนึ่งเจ็ด ของกลุ่มของไล่พี่น้องเบอร์กลุ่มเบอร์ไล่เด้อ กลุ่มไล่กลุ่มไล่ กลุ่ม
กลุ่มเบอร์ไล่ของกลุ่มพี่น้องหกหก
เก้า สามสี่ เก้า แปดสอง สองสาม แปด พี่น้องมานี่สิ กลมสีเด่นเลยเด้อพี่น้องเด้อ จัดให้พี่น้องแล้ว รัฐบาลต่องวดพี่น้อง วันที่หนึ่งกันยายน
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง ของปู่เดชหรือปู่ขุนหรือปู่ หรือตาขุนพาร รวยนี่แหละพี่น้อง เลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลักก็มีหนึ่งสี่
ห้าหกเจ็ดแปด จับคู่ก็มี หนึ่งหนึ่งสี่ วิ่งหนึ่งเนาะ
วิ่งหลุดหนึ่งเลยหนึ่งสี่ จับคู่กลมเด่นเลยพี่น้องเด่นดังเลยตอนนี้หนึ่งสี่ หนึ่งหก ล่องหนึ่งเจ็ดก็ล่อง สี่เจ็ดก็ล่อง ห้าหนึ่งก็ล่อง
ห้าแปดก็ล่อง สามตัวก็หาหนึ่งสี่กลม เจ็ดหนึ่งหกก็ล่อง สี่หนึ่งเจ็ดก็ล่อง พี่น้องเอาผู้ใดเข้ามาแล้วกะ แซ่บอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อเบอร์กลุ่มเบอร์ไลน์กะยึดไตนั่นล่ะพี่น้อง ใครเข้ามากก็เข้ามาพี่น้องเอ้ย เชิญเข้ามาสละ เข้าฟรีพี่น้องกลุ่มไลน์ มาเบิ่งเลขหุ่นเลขวิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ เลขไล่วันน้ำกันเข้ามาในกลุ่ม วันนี้กะ เอาอีกรอบหนึ่งนะพี่น้องเนาะ รัฐบาลต่องวดวันที่หนึ่ง กันยาสองห้าหกเจ็ด เลขวิ่งเลขเคียงเลขตั้งหลักกันหนึ่ง
สี่ห้าหกเจ็ดแปด วิ่งหนึ่งโลดพี่น้อง จับคู่หนึ่งสี่ กลม หนึ่งหกล่องหนึ่งเจ็ดล่อง สี่เจ็ดล่องห้าหนึ่งล่องห้าแปดล่อง สามตัว ห้าหนึ่งสี่กลม เจ็ดหนึ่ง
หกล่อง สี่หนึ่งเจ็ด ล่อง เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้
น้ำเด้อพี่น้องเด้อให้โศกโศกมันมันกันทุกผู้ทุกคนผู้ใดเข้ามา ให้มีโศกมีลาภกันหมดทุกคนวันที่หนึ่งที่จะถึงนี่ ให้ถือลอตเตอรี่ ให้เป็นแนวทางแล้วหาจับจ่ายลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยกันทุกผู้ทุกคน เงินน่องท่องไหล
อย่าเจ็บอย่าจนนะพี่น้องเด้อวันที่ หนึ่งกันยาที่ฮอดนี่ หาจับจ่ายลอตเตอรี่เบิ่งไปตั้งหัวปีดอกพี่น้องต้องงวด โชคดีโชคดีกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่สุดต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี